วันนี้เรามาที่งาน THAIFEX นะคะ ก็วันนี้จะมาหาซัพพลายเออร์ใหม่ๆ คู่ค้าใหม่ๆ ปกติแล้วอะที่ร้านทุกเวลามันมีงานแสดงสินค้าอะไรเนี่ย เราก็จะยกพวกกันมา ก็จะมีทุกมาแล้วก็จะมีพี่กุลมานะคะ ปกติแล้วพี่กุลก็จะมาทุกงานเหมือนกัน เป็นไงคะวันนี้โทรศัพท์เยอะเหรอคะ
จ้ะ วันนี้คนโทรเข้าเยอะมากเลยจ้ะ
<laughs> คนโทรมาทำอะไรคะ
มาเสนอขายสินค้าจ้ะ
เสนอขายสินค้า วันนี้รับไม่ได้หยุดเลย
ใช่จ้ะ
รับไม่ได้หยุดเลย ไปเดี๋ยวเราจะไปงาน THAIFEX กันแล้ววันนี้ตุ๊กจะพาไปแนะนำซัพพลายเออร์ให้รู้จักซัพพลายเออร์เจ้านี้เป็นซัพพลายเออร์ที่เขาบอกว่าเขาก็มางานนี้เหมือนกันเป็นซัพพลายเออร์ที่ช่วยตุ๊กมาตลอดเลยในระยะเวลาการทำงานที่ตุ๊กเป็นแม่ค้าไลฟ์ตุ๊กก็ได้ซับเจ้านี้นะคะ ที่ช่วยตุ๊กมาตลอดเลย ไปเดี๋ยวเราเข้างานกันเลยค่ะ ก่อนจะเข้างานนะคะ คือเราเป็นพวกที่ออกงานบ่อยมาก เราจะรู้แล้วว่าก่อนจะเข้างานเรากรอกมาเรียบร้อยแล้วอ่ะไปแล้วก็ตื้นได้เลยเพราะเราอ่ะเป็นพวกออกงานบ่อยมากมางานพวกนี้บ่อยมากไปค่ะ THAIFEX นะคะ ใครที่อยากจะมางานนี้ก็จัดวันที่ 6 7 8 3 วันนะคะอิมแพคเมืองทองธานีฮอที่ 9 ถึง 12 มาได้เลยค่ะไปค่ะ อันนี้บรรยากาศภายในงานมันเป็นงาน THAIFEX ค่ะแต่ว่ามันเป็นแบบว่า THAIFEX ที่แบบว่าย่อขนาดลงนะคะสำหรับคนที่อยากจะมาดูเครื่องจักรเบเกอรี่หรืออยากจะมาหาซัพพลายเออร์ที่เป็นซัพพลายเออร์เบเกอรี่เหมือนงานนี้เขาบอกว่าจะเน้นแบบเบเกอรี่ซะส่วนใหญ่แล้วก็เครื่องดื่มแล้วก็อาหารแล้วก็โรงแรมเฮ้ยไปเราไปกันพี่กุลไปมาก็ต้องมากับพี่กุลเพราะว่าพี่กุลน่ะไปจัดซื้อก็จะมีแบบบริษัทนู่นนั่นนี่มาออกบูธนะคะมะพร้าวอันนี้น่าจะแบบเป็นแบบส่งออกอุ้ยโรงเรียนทำสอนอาหารน่ะมีโรงเรียนสอนอาหารด้วย อันนี้เมื่อก่อนนะตอนสมัยเด็กๆนะคะตุ๊กก็มีความใฝ่ฝันว่าอยากจะเรียนกับโรงเรียนนี่แหละ ทำอาหารเนี่ยของเครือดุสิตธานีนะคะ ก็ถ้าใครสนใจแบบไปเรียนทำอาหารนี่ไปได้เลยนะดุสิตธานี แต่ก็ไม่ได้ไปตอนนั้นเพราะว่าค่าเรียนแพงมากนะคะ ก็ต้องเป็นคนที่มีฐานะระดับหนึ่งถึงจะไปได้ อันนี้แบบความใฝ่ฝันเลยน้องดูดิหุยเป็นครัวแบบพอเรียนจบก็ทำงานในโรงแรมเป็นครัวโรงแรมนะคะ ทั้งในแล้วก็ต่างประเทศ อันนี้เป็นความใฝ่ฝันสมัยเด็กๆเลย ไปเราก็ดูว่ามีบูธไหนมาบ้าง พี่คุณกินขนมไหม <laughs> มางานนี้ถ้าไม่กินข้าวมาก็ได้ เพราะว่ามาชิมขนมก็คืออิ่มเลย
เหมือนกัน
อันนี้เอาสวรสเนี่ยจะเอาสวรส
ลดพุง
อร่อย
ลดพุงบำรุงผิว
อร่อยมากเลย อันนี้ของเขายี่ห้อนี้อย่างดีเลยนะพี่คุณ พี่คุณเอาไหม เอาครั้งหนึ่งในชีวิตได้กินขนมจากเลอกองดองเบอร์ อร่อย อร่อยไหม นี่มีเครื่องทำอะไรด้วยมีเครื่องทำไอติมเหรอเครื่องทำไอติม เครื่องทำไอติมด้วยอ่ะเดี๋ยวดูก่อนนะซัพพลายเออร์เราอยู่บูธไหน สวัสดีจ้า
อ้า
คนสวย
ยก็สวยของพี่
<laughs> วันนี้ก็มาเจอกับซัพพลายเออร์เจ้าใหญ่ที่แบบว่าอะไรก็ต้องซัพพลายเออร์เจ้านี้นะคะเป็นบริษัทถั่วที่เราใช้บริการอยู่แล้วก็ที่ร้านตุ๊กใช้บริการถั่วของบริษัทสอร่วมบริษัทเดียวนะคะถั่วของเขาก็จะมีแบบว่าเอามีอัลมอนด์แบบ มีอัลมอนด์แบบเปลือกอันนี้เป็นอัลมอนด์แบบกระเทาะเปลือกแล้วก็มีพวกเม็ดมะม่วงที่ตุ๊กซื้ออยู่เป็นหลักนะคะมีเม็ดมะม่วงแคนเบอรี่จะเป็นเม็ดฟักทองหรือจะเป็นลูกเกดหรือจะเป็นอัลมอนด์สไลด์หรือว่าจะเป็นอะไรที่แบบว่าขายอยู่ในไลฟ์อะค่ะก็จะมีซัพพลายเออร์เจ้านี้เป็นซัพพลายเออร์นะคะเจ้าหลักที่เราซื้อขายกันมา
อันนี้เอามา ลอกเปลือกเอามาลอกเปลือก ใช่ใช่นานมาก
นานแล้วเนาะเราซื้อขายกันมากี่ปีแล้วคะ
น่าจะ4 ปีละ
4ปีแล้วตั้งแต่เป็นแม่ค้าไลฟ์ใหม่ๆเลยหนูไปหาพี่ที่โรงงานเนาะ
ประมาณ4 ปี ใช่ ใช่
ตอนนั้นไปกระเตงลูกไป
มากับ ใจใจตอนนั้นยังตัวเล็กๆมา
แล้วหนูก็ไปได้ยังไงเนาะ
<laughs> ใช่
หนูก็กระเตงลูกไปแล้วก็ไปหาซัพพลายเออร์แล้วเสร็จแล้วตั้งแต่วันนั้นเราก็ซื้อขายกันมาตลอดเลย
ใช่
4 ปีแล้วเนาะ
หนูก็ถือว่าเป็นลูกค้าเจ้าใหญ่ของพี่เลยนะ
นี่เป็นลูกค้าเจ้าใหญ่นะ
ลูกค้าหลักแล้วก็เจ้าใหญ่
แล้วหนูว่าเรื่องเยอะไหมเวลาซื้อของ
ไม่ของน้องตุ๊กนี่ดูแลง่ายมากเป็นลูกค้าที่
รอ
ถือว่าเป็น VIP ของพี่เลย
อ๋อเป็น VIP เป็นคน VIP ด้วย
ใช่ ใช่ VIP
หนูไม่เรื่องเยอะใช่ไหม
ไม่เยอะ
อ่ะหนูอะคือแบบว่าวันนี้อ่ะเนี่ยซัพพลายเออร์เจ้านี้เป็นซัพพลายเออร์เจ้าใหญ่ที่ดูแลลูกมาตั้งแต่แบบว่าแรกๆเลยเหมือนกับว่าถ้าเราไม่มีถ้าตุ๊กอะไม่มีบริษัทสอร่วมอะก็จะไม่มีร้านพี่ตุ๊กอันนี้ตุ๊กไม่ได้พูดแบบเกินจริงมันเป็นแบบนั้นจริงๆนะคะหลายตัวที่บริษัทนี้ให้โอกาสแล้วก็สินค้าหลายตัวที่ทำราคาพิเศษให้ตุ๊กตุ๊กก็เลยไปจัดโปรหน้าไลฟ์ให้ลูกค้าได้ใช่ไหมคะตุ๊กก็บอกพี่เหมียวอยู่ตลอดว่าถ้าไม่มีสอร่วมแล้วก็ถ้าพี่เหมียวไม่ช่วยเหลือไม่ให้ราคาที่ดีตุ๊กก็จะไม่สามารถเป็นแม่ค้าไลฟ์ที่ขายถั่วได้เยอะๆขนาดนี้ตุ๊กก็ถือว่าเป็นแม่ค้าที่ขายถั่วได้เยอะไหม
ใช่ ใช่ค่ะ ขายถั่วได้เยอะมากเพราะว่าถ้าเทียบกับลูกค้าพี่หลายๆเจ้าแล้วน้องตุ๊กนี่จัดอยู่ในอันดับหนึ่งของพี่เลย
ได้เยอะอยู่เนาะ แต่อันดับหนึ่งเป็นลูกค้าอันดับหนึ่ง
ใช่ เหมาค่ะเหมาทุกอย่างให้ช่วยอะไรก็ช่วยหมดให้ขายอะไรก็ขายหมดต้องเรียกว่าเป็นคนที่หลอกง่ายมากค่ะ
ทุกอย่าง หรอ
<laughs> ขายเก่ง
อะไร
อะไรก็ขายได้ทุกอย่าง
อะไรพี่เหมียวบอกว่ามีเยอะก็บอกหนู
ใช่ ให้ช่วยอะไรก็ช่วย
เอาหนูก็ช่วย
ช่วยขาย
บางตัวที่ลูกค้าเห็นในไลฟ์ทำไมขายถูกจังก็เพราะว่ามันเป็นการช่วยขายเป็นการที่แบบช่วยซัพพลายเออร์ขายนะคะบางตัวก็ไม่ได้คิดว่าจะต้องเอากำไรอะไรเพราะว่าซัพพลายเออร์บอกว่าช่วยตัวนี้หน่อยตัวนี้มีสต็อกเยอะของเข้ามาใหม่ตุ๊กก็ช่วยก็ถือว่ามันเป็นผลประโยชน์แบบต่างตอบแทนกัน
ใช
คือซัพพ่ลายเออร์ก็ขายของได้ปล่อยของได้ลูกค้าก็ได้ของถูกนะคะ
ใช่ ยังไงก็ฝากอุดหนุนน้องตุ๊กเยอะๆนะเพราะถ้าน้องตุ๊กขายได้เยอะพี่ก็จะได้เยอะเช่นกัน
เจ้านี้เป็นเจ้าซัพพลายเออร์หลักของเรานะคะ ซึ่งก็ปกติจะคุยกันแต่ไลน์คือมีพี่เหมียวคุยกับพี่เหมียวเหมือนเป็นญาติกันเหมือนเป็นเพื่อนกัน แต่ว่าเคยเจอหน้ากัน2 ครั้ง
ใช่
2-3 ครั้ง
2-3 ครั้ง
ที่ค้าขายกันมา4 ปีเจอหน้ากัน3 ครั้ง คือถ้าไม่ได้เจอหน้าที่งาน THAIFEX ปีที่แล้วจำไม่ได้ว่าหน้าตาเป็นแบบไหน
จะไม่ <laughs> ใช่
ไม่รู้จักหน้าตากันด้วยซ้ำนะคะ จริงๆแล้วเวลาทำออนไลน์มิตรภาพออนไลน์มันก็เป็นมิตรภาพที่ยั่งยืนเนาะ
<chuckles> ใช่ใช่
เป็นมิตรภาพที่ดีมากๆ แล้วก็ยั่งยืนมากๆ ใครสนใจจะขายถั่วก็มาได้เลยซื้อกับเจ๊เหมียวได้
ได้
<laughs> แต่มีจำนวนหน่อยนะต้องมีจำนวนหน่อย
ได้ได้ ยินดีบริการ <laughs>
เดี๋ยวเราไปบูธอื่นกันต่อ อุ้ยเจ้านี้ดีอ่ะพี่คุณนี่เราเปลี่ยนแพคเกจจิ้งอ่ะพี่คุณเนาะ วันนี้มาตามหาเครื่องที่จะไปทำสมูทตี้ด้วยเราจะขายชาไทยสมูทตี้นะคะ วันนี้ก็มาตามหาเครื่องพี่คุณเครื่องเจ้านี้แพงไหมล่ะ อันนี้เป็นเครื่องทำสมูทตี้ใช่ไหมจ๊ะ
อันนี้จะเป็นเครื่องปั่นเนื้อมันจะคล้ายสมูทตี้แต่เราไม่ได้ใส่น้ำแข็งลงไป อันนี้ก็คือแบบเนื้อจะเป็นสมูทตี้เลยแต่แค่เราไม่ได้ใส่น้ำแข็งลงไปเท่านั้น
อันนี้แบบทำแบบชาไทยสมูทตี้อะไรอย่างนี้ได้ไหม
ได้หมดเลยค่ะ
ตัวละกี่บาทพี่
ตัวนี้ถ้าเป็นรุ่นนี้จะอยู่ที่110,000
อ๋อ110,000เหรอ
ใช่ค่ะ
ตัวละแสนน่ะ
แล้วก็จะ มีให้ชิมด้วยค่ะ อยู่ด้านหน้าฝั่งนู้นมีหลายรสชาติเลย มีให้เทียบหลายตัวเลยค่ะ
เฮ้ยพี่กุลตัวละแสนน่ะ อันนี้นำเข้ามาจากประเทศอะไรจ๊ะ
อิตาลีค่ะ
มันเป็นของอิตาลีไงมันแพงไง ขอบพระคุณจ้างบมีไม่ถึงจ้ะเดี๋ยวไปดูที่งบมันถูกๆหน่อยนะพี่กุลแบบว่าเราอะอยากจะมาซื้อเครื่องทำแต่ถ้าตัวละแสนซื้อไม่ไหวแล้วถ้าตัว20,000โอเค ตัว20,000จะมีไหมล่ะพี่กุล อุ้ยใครรอใครที่แบบว่าเค้กหน้านิ่ม นี่คือเป็นโรงงานใช่ไหมจ๊ะ โรงงานเอาไปใส่เค้กหน้านิ่มนะจ๊ะดูสวยอ่ะ อุ้ย มางานนี้ยังมาทันนะมีวันที่6 7 8นะคะสำหรับใครที่ทำเบเกอรี่ขายอยู่มาดิวตรงโรงงานพวกอุปกรณ์พวกวัตถุดิบเนี่ยมาได้เลย Impact เมืองทองธานีนะคะห9 ห10 ห11 ห12อุ้ยพี่คุณถ้วยนี้น่ารักอะเครื่องทำคุกกี้ 250,000เครื่องทำคุกกี้อัตโนมัติทำได้ทั้งวันทั้งคืนไม่มีเหนื่อยไม่มีบ่นไม่มีลาออกเนี่ย250,000ซื้อไปจ้ะ เครื่องทำน้ำแข็งอุ้ยน่ารักอะน่ารักเครื่องทำน้ำแข็ง ฉบับแบบ ครัวเรือนอุ้ยน่ารักจังเลยอะ น่าจะหลายตังค์อยู่เนาะพี่คุณเนาะ ตัวเอา Slurpee เดี๋ยวทำขายเลย Slurpee 1เครื่องอันนี้ตัวหนึ่ง
อันนี้คือจองไว้ก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ จองเลยจองวันนี้ล่ะซื้อได้เลยล่ะไม่ควรซื้อไปเลยพี่คุณก็ไปจองได้ซื้อแล้วเครื่องแบบนี้เดี๋ยวเราจะเอาไปทำชาไทย Slurpee ให้ลูกค้าคือเครื่องหนึ่งมันก็50,000พอซื้อไหวอยู่แต่ถ้าเป็นแสนซื้อไม่ไหว แล้วก็เดี๋ยวเราลูกค้ามาลูกค้าจะได้กินชาเย็นนะคะแล้วก็กาแฟเย็นที่แบบว่าให้ลูกค้าเห็นแบบชัดๆแล้วก็น้ำส้มก็แบบว่ากินน้ำส้มเย็นได้เอานี่ตัวหนึ่งเอาตัวนู้นตัวหนึ่ง วันนี้เราได้อะไรไปบ้างจ๊ะ
เครื่องปั่น Slurpee ค่ะ
ได้เครื่องปั่น Slurpee ไป
แล้วก็เครื่องทำความเย็น
ได้เครื่องทำความเย็นที่แบบว่าเหมือนขายในห้างสรรพสินค้าเงี้ยต่อไปลูกค้ามาซื้อชาไทยลูกค้าก็จะได้ใส่ในเครื่องทำความเย็นอันนั้นแล้วนะคะแล้วก็เราได้
ใช่
packaging ไป
ใช่
เดี๋ยวที่ร้านจะเปลี่ยน packaging ใหม่เป็นแบบกระปุกที่แบบสวยงามแล้วก็ใช้งานง่ายเนาะ
ใช่ค่ะ
เราได้อะไรไปอีกอะเสร็จแล้วอะ
ถุงขยะ
ถุงขยะนี่ได้ถุงขยะไปด้วยแต่ไม่รู้ถุงขยะเดี๋ยวจะไปทำราคาให้ลูกค้าได้ไหม
ถุงขยะ
ได้ถุงขยะไปว่าจะเอามาขายในไลฟ์ไม่รู้ลูกค้าจะแต่ถุงขยะอันนี้แบบหนานะคะหนามากๆก็เจอกันใหม่มีงานที่ไหนมีงานอะไรก็เดี๋ยวทีมงานของที่ร้านเราก็พร้อมที่จะไปดูสินค้าใหม่ๆมาเข้าไลฟ์ให้ลูกค้าที่ร้านเนี่ยตุ๊กไม่อยากจะหยุดพัฒนาไม่ว่าจะเป็นสินค้าหรือว่าจะเป็นบริการนะคะเราก็จะมาหาความรู้แบบนี้ตลอดแล้วก็เราจะเอาสินค้าใหม่ๆบริการใหม่ๆที่ให้ลูกค้าใช้และลูกค้าประทับใจก็เจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวงาน
ใช่
THAIFEX แต่ว่ามันกลางปีแต่อาทิตย์หน้าก็มีไปงานเนี่ยนะพี่กุลอาทิตย์หน้าวันพฤหัสจะไปอีกงานหนึ่งนะคะก็เจอกันเดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูค่ะสำหรับใครที่สนใจก็ยังมาได้งานที่นี่จะมีวันที่6นะคะถึงวันที่8สำหรับสายเบเกอรี่หรือว่าจะเป็นสายงานโรงแรมให้มาได้เลยนะคะเมืองทองธานีค่ะไปแล้ววันนี้สวัสดีค่ะ
ใช่